สายจัมป์สำหรับคนที่ยังดึงหน้าท้อง หน้าท้องยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ลองดูวางศอก ยกขาขึ้น แล้วค่อยๆ อีกขาข้างหนึ่งขยิงจัมป์เบาๆ ขาขึ้นไปนะคะ บางคนถ้า ยังไม่สมดุลขาจะไปพาดที่กำแพง แต่ถ้าเราสมดุลแล้วเรายืดขา ยืดลำตัว เก็บก้น เขมวท้อง สายเบสิกสำหรับผู้ฝึกใหม่ มีหน้าท้องแข็งแรง ต้องการขึ้นอย่างสมดุลนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้นะคะ วางศอก เดินเท้านะคะ ลำตัวตรงนะคะ ยืดหลัง เกร็งหน้าท้อง เข่าวางที่หน้าอก แล้วค่อยๆนะคะ ทิ้วสะโพกนิดนึง ยกเข่าขึ้นนะคะ ค่อยๆยืดไปนะคะ ยังคงเกร็งหน้าท้องอยู่ นะคะ แกนกลางลำตัวนะคะ แขนศอกแข็งแรง สายยืด สำหรับคนที่ยืดขาได้ดี ใช้วิธีนี้ก็จะขึ้นง่าย นะคะยกขาข้างที่ถนัดขึ้น ขาอีกข้างตั้งนิ้วเท้าไว้ แล้วใช้แรงหน้าท้องดึงขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมานะคะ เก็บแกนกลางไว้ตลอดเวลา สายอัชชังกา เท้าชิดตลอดเวลา ยก สะโพกขึ้น เท้าชิด เท้าคู่ เกร็งหน้าท้อง ทิ้วสะโพกไปข้างหลัง แล้วใช้ลมหายใจดึงหน้าท้องดึงขาขึ้นมา ตั้งฉากกับผืน นะคะ ตอนลงก็ลงแบบ L shape นะคะ
สายเปิดสะโพกสำหรับคนที่เปิดสะโพก สะโพกเปิดพอสมควรนะคะ การแยกเท้ากว้างแล้วรวบเท้าออกข้างๆเนี่ยนะคะ จะทำให้หลังตรงสามารถหาสมดุลได้ง่ายนะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ แยกเท้าออกกว้างๆ ตั้งนิ้วเท้า เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวแล้วค่อยๆ รวบเท้าขึ้นไปด้านบน